ทางพช.จังหวัดมุกดาหารครับมีการจัดกิจกรรมนะครับในวาระครบรอบ 55 ปี ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหรืออสภายใต้แนวคิดรวมพลังอสสานพลังแก้จนพัฒนาคนอย่างยั่งยืนครับ นายวรญาณบุญราชครับผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารครับเป็นประธานเปิดกิจกรรม เนื่องในวาระครบรอบ 55 ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ซึ่งปีนี้ครับจัดภายใต้แนวคิดรวมพลังอสสานพลังแก้จนพัฒนาคนอย่างยั่งยืน โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบไปด้วยข้าราชการ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน หรือผู้นำอชนะครับ และก็เครือข่ายโคกหนองนามุกดาหาร รวมกว่า 120 คนจัดขึ้นที่ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนมุกดาหาร และศูนย์เรียนรู้การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ อยู่ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนั่นเองครับ ก็เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ สร้างความรักความสามัคคีทำเป็นการส่งเสริมการใส่กระบวนการเรียนรู้ การพัฒนาหมู่บ้าน แก่อาสาพัฒนาชุมชน และการใส่พลังอาสาพัฒนาชุมชน ในการดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ โดยกิจกรรมเทื่อนี้ครับได้มีการอ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ถึงอาสาพัฒนาชุมชน กิจกรรมมอบเกียรติบัตรให้แก่อชผู้นำอชที่มีผลงานดีเด่น กิจกรรมเอามือสามัคคี กิจกรรมแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ผักพันธุ์พืช สนับสนุนพื้นที่ศูนย์เรียนรู้จวนผู้ว่าราชการจังหวัด และยังมีการจัดกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอีกนำครับ